ดินแดนดอกบัวผุดสวยรวยเขาเสียบหมอก ดาวเรืองพืชทางเลือกในภาวะราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ จากการที่สำนักงานเกษตรอำเภอพนมได้ส่งเสริมการดำเนินงานของกลุ่มดาวเรืองสร้างสุข โดยมีการส่งเสริมให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่ม มีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ วางแผนการตลาด ถอดองค์ความรู้ จนกระทั่งกลุ่มเป็นที่ยอมรับ และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรอื่นๆได้ มีการแปรรูปดอกไม้เป็นการจัดดอกไม้ในงานพิธีต่างๆ รวมทั้งยังมีการต่อยอดโดยการถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียน และผู้สนใจ นอกจากนี้กลุ่มดาวเรืองสร้างสุข ยังเป็นที่ ศึกษาดูงาน เป็นแหล่งเรียนรู้ รวมทั้งยังได้ใช้ดอกดาวเรืองในงานพิธีต่างๆ เช่น ตกแต่งงานศพ ทำเป็นพวงหรีดเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไป จนได้รับการยอมรับมีสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 มาถ่ายทำเพื่อออกอากาศ นอกจากกลุ่มดาวเรืองแล้ว สำนักงานเกษตรอำเภอพนมยังสนับสนุนในเรื่องของกลุ่มสมุนไพร ทางสำนักงานได้สนับสนุนให้เกษตรกรมีอาชีพเสริมในเรื่องของการปลูกสมุนไพร เป้าหมายหลักๆอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนลูกประคบสมุนไพร และกลุ่มสมุนไพรบ้านถ้ำผุด สำนักงานเกษตรอำเภอได้ส่งเสริมให้ความรู้ในเรื่องของการปลูก การแปรรูปของสมุนไพร โดยปัจจุบันมีพื้นที่เพาะปลูกกว่า 300 ไร่ และได้รับ TAP แล้วประมาณ 30% การแปรรูปต่างๆของกลุ่มสมุนไพร ทั้งเป็นผลิตภัณฑ์และเป็นการบดผงแห้งเพื่อเป็นวัตถุดิบตั้งต้นของการทำยา สำนักงานเกษตรอำเภอพนมได้มีการสนับสนุนในเรื่องของการปลูกพืชสมุนไพรและการแปรรูปมาอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันนี้กลุ่มมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย และทั้งยังกลุ่มยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกรทั่วไป เป้าหมายต่อจากนี้ ทางเราจะสนับสนุนการดำเนินงานของเกษตรกร เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรของเราได้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อไป